สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับ Thai Kerbal Channel อีกครั้งครับ วันนี้หลังจากผมสอบเสร็จก็ตัดสินใจว่าจะมาเล่น Kerbal Space Program เลยครับ กับวันนี้กับภารกิจใหม่ฮะ เพิ่งซื้อเพิ่งจะดาวน์โหลดตัว mod มาใหม่นั่นคือจูน ซึ่ง เมื่อวานก็ได้ลองเล่นไปแล้วครับ ชื่อว่าผมตั้งชื่อจรวดใหม่นี้ว่าช้างสารครับ โดยใช้ต้นแบบคืออพอลโล จรวดที่ใช้ส่งยานอพอลโลนั่นก็คือ จรวด Saturn ครับ ตระกูล Saturn เลยฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นในทีในภารกิจ ที เอส Lab วัน ครับ โดยจะใช้ชื่อว่า เดี๋ยวนึกก่อน อ๋อ ตั้งชื่อของภารกิจดี codename ภารกิจดีว่ากระเวกครับ เอาละฮะ พร้อมแล้วนะฮะ T minus ten nine eight seven six five ignition sequence start three two one zero lift off lift off for the Changsan one rocket with the T S Lab one Garawek เอาละครับ จรวดแบบ heavy lift ครับ เพื่อใช้สำหรับนำยาน ขนาดยักษ์ขึ้นไปครับนำ แลบ ขนาดยักษ์ขึ้นไปครับ ห้ากิโลเมตรครับ หกกิโลเมตรเข้าวิถีโค้งครับ เจ็ดกิโลเมตรแล้วเข้าครับ สิบกิโลเมตรครับ เกมนี้หนึ่งคือต้องไม่ใจร้อนครับ และต้องนี่ฮะ อาจจะต้องมีความรู้เรื่องฟิสิกส์เล็กน้อยฮะ เพราะเกมนี้ใช้เรื่องฟิสิกส์เข้ามาร่วมด้วยฮะ ใช้ต้นแบบเป็น วันนี้เราย้ำกันอีกครั้งว่าเราใช้ต้นแบบจรวดเป็นจรวด Saturn ตระกูล Saturn นะครับ จะเข้าสู่ระดับ สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่ง ก็น่าจะพ้นแรงโน้มถ่วงแล้วนะครับ สี่สิบ กิโลเมตรแล้วฮะ จุดระเบิดท่อนที่สองได้ครับ เอา ตีลังกาท้าฝันอีก เฮ้ย เอาละฮะ ดูวงโคจรนะ อ้าวอ้าวสร้างอย่างนั้น เอาละฮะ ภารกิจน่าจะสำเร็จ เอายังไงก็ได้ไม่ให้ ให้ได้ลอยอยู่ในอวกาศสักพักหนึ่งแล้วก็ตกลงมาครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
อาการคุณพี่ก็ยังไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ต้องห่วงว่ามันจะ
ก็เพราะว่าคุณพี่ไกร
เกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ฮะ ขอแค่ได้ลอง ถึงแม้จะไม่ได้วนครบสักรอบ วนครบดาวเคอร์บินสักรอบก็ยังดีครับ ขอขอให้ได้ทำสักครั้งหนึ่งฮะ
ทำให้อาการดีขึ้นก็ได้
เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยว
อ๋อ
เราจะพยายามนำนักบินออก
คุยกับครูให้กันแล้วกันนะคะ แล้วถ้ารู้เรื่องเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบรายงานให้คุณลุงทราบเลยล่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเอา เจวิดาออกมาแล้วก็ไปที่ กระป๋องด้านล่างครับ ที่ยานด้านล่างครับ เพื่อ ทำอะไรดีไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อืมแค่
ตอนนี้ในยานก็เหลือเพียง
ใจเรามากเลยนะคะ
ยาน
ที่เราไม่
ยานควบคุมเหลือเพียงคนเดียวครับ
อืม ฉัน
โอ้โห เอาคนที่นั่ง
เห็นว่าบ้านเรา
หน้ายานออกไปครับ นั่งเอาคนที่อยู่ข้างๆยาน
คงจะต้องบังคับตาภูซะแล้วล่ะค่ะ
ออก อืม ครับ โอเค
มันจะดีเหรอ
เอาละฮะ ออกมา
เขาโตแล้วนะ เขามีเหตุผลของเขาที่ยังไม่อยากจะแต่งงานกับยายมน
ที เอส Lab ครับ
เขาโตแล้ว
วนอยู่เหนือ
เขาเลือกชีวิตเขา
โลกครับ
เลือกคู่เขาเองผมว่ามันจะดีกว่า
กำลังอยู่บนโลก แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำการนี่ฮะ เอาละครับ ก็ ตอนนี้ไฟฟ้าร้อยเต็มร้อยครับ
มีอะไรเหรอคะ คุณพ่อมองมนตลอดเลยอะค่ะ
คาดว่าจะถึงตรงจุดกึ่งกลางของภารกิจคือ
หรือว่า คุณพ่อยังไม่ชินที่มนอยู่ในบ้านของพี่ติน
คือ up Apoapsis
ไม่ชินนั่นแหละลูก
นะครับ
แต่พ่อก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
ระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ กรอไปเรื่อยๆฮะ
มนเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันค่ะ ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นกับมน
ไม่แต่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ลองกรอดูภารกิจไปเรื่อยๆครับ เป็นแลบเล็กๆบนอวกาศครับ เอานักบินไปแค่สองคนครับ ไปอีกคนไปนั่งลองนั่งใน ยานข้างในครับ ในยานแลบครับ และนี่คือ Re-entry Can ครับ ซึ่งเมื่อถึงประมาณ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร ก็จะทำการนำนักบินอวกาศ กลับมาแล้วก็ ใช้ Re-entry Can กลับโลกครับ ตอนนี้กำลัง ลดความ ลดระดับลงมาครับ เพราะฉะนั้นเรา เราหุบก่อนครับ เพราะว่า ต่อจากนี้ไปภารกิจกำลังจะสิ้นสุดลงครับ
และหลังจากนั้นเป็นต้นมา
รีเนลืมเปลี่ยนชื่อ ทีเอส
คุณ
Lab
คุณก็ชอบเป็นแบบนี้ค่ะ ที่จริงพยายามที่จะขู่มนไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร ไม่อย่างนั้นเขาก็จะทำร้ายคุณพ่อ แล้วดูสิคะ
โอเค
ใคร
ที เอส Lab วัน พร้อมกำลังจะ
พยายามที่จะตามไปที่คุณภูเขา
พร้อมลงสู่โลกที่ขั้วโลกเหนือครับ
ทำร้ายคุณพ่อได้ลงคอ
ที่ขั้วโคบิขั้วโลกฝั่งที่ยอด
ก็คิดซะว่า
จุดสุดยอดของดาวเคอร์บิน
เรื่องนี้อาจจะเป็นผลกรรมที่ถูกแต่งมาตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ได้
เดี๋ยว สองร้อย กิโลเมตร เราจะย้ายให้ จะเอา
อันนี้สิ่งที่เขาทำกับพ่อทุกอย่างในชาตินี้
กลับ เข้าสู่ยานครับ
พ่อก็จะอโหสิกรรมให้
เอากลับตอนนี้เลยก็ได้ฮะ
และพ่อก็ได้แต่หวังว่า เขาจะได้อภัยในชาติกรรมเพิ่มขึ้นมาอีก
Grab ครับ ปีนขึ้นไปบนยาน
จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
เอาละฮะ ก็
เขาจะได้รับการอุทิศตัวของเขาเอง
รอสักพักฮะ ยานน่าจะตกในธารน้ำแข็งครับ เดี๋ยวร้อยสามแล้วก็
สวัสดีคุณอา ถูก คุณอา นี่แสดงว่าคุณ
หยุดออโต้ไพลอตแล้วก็ ปลดยานออกครับ
เรื่องนี้ เป็นความลับระหว่างเราสองคนนะคะ
คงจะตกบนธารน้ำแข็งนะฮะ ห้าสิบ กิโลเมตรก่อนถึง ขั้วโลกเหนือ ก่อนถึงบริเวณขั้วโลกเหนือครับ เดี๋ยวหลังจากสิ้นสุดภารกิจนี้ เราจะนำนักบินออกมาปักธงด้วยครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของภารกิจนี้แล้วครับ ตอนนี้ยานกำลังค่อยๆ นี่ฮะ ค่อยๆ เสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกลงมาครับ อีกสักครู่ครับ เราจะดึกกระตุกร่มชูชีพที่ ห้า กิโลเมตรครับ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าพัน เมตรนะฮะ ถึงจะกระตุกได้ โอเค ที่เหลือก็รอให้ คาดว่าคงจะตกประมาณตำแหน่ง คงจะมีตำแหน่งที่ชัวร์ๆแล้วว่าจะตกที่ตำแหน่งไหนนะฮะ
ผ่านไป แต่คุณลืมจน
เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะ
ทำแค่ Rejoice
ทำการใช้เวลาแค่ สิบเจ็ด นาทีฮะ ถือว่าเร็วพอสมควรครับ ก็ยังน้อยกว่าที่ ที่ ยูริกาการินทำภารกิจแล้ว จาก จากที่ จากขึ้นจากไบโคนูแล้วก็ไปตกที่ น่าจะรัสเซียหรือเปล่าไม่รู้นะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าข้อมูลผิดพลาด เพราะยูริกาการินนั้นทำภารกิจแรกที่ขึ้นไปในอวกาศเพียงชั่วโมงกว่าๆครับ
ที่เข้ามา เมย์ทุ่มสุดกำลัง เพราะเมย์เชื่อว่าโอกาสนั้น
แปดร้อย เมตรสุดท้ายครับ
ขอบคุณคนไทย ขอบคุณทุกโอกาสค่ะ
เอาละฮะ แปดร้อย เมตรสุดท้ายครับ แต่อีกสักครู่ก็คงจะถึงพื้นครับ
ทุกครั้งก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมช่วยบำรุงและปกป้องผิวจากความเปียกชื้น สบายผิวก็สบายใจ บีแพนเทนช่วยปกป้องผิว
ดูดาวที่บนนี่ฮะ
เดินทางทำให้เราได้พบ
เดี๋ยวเราจะให้
ต้องมั่นใจและกังวลเรื่องรังแคด้วยครีม
เจ พี ดี เราจะให้บิลเคอร์แมนฮะ ออกมาปักธงครับ อีกสักครู่ที่
จะลดที่ใบวันนี้ถึงสิบห้า
ที่บริเวณขั้วโลกครับ ซึ่งเป็นจุดตกครับ ครั้งนี้นักบินใส่ชุดสีส้มนะฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะครับ แหม ห้าร้อย เมตรครับ อีกสักครู่ก็คงจะถึงครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตกลง ที่ บนน้ำแข็งนี้จะแตกโพละ น้ำแข็งจะแตกโพละไหมนะฮะ ห้าร้อย เมตรสุดท้ายครับ อีกสักครู่ก็คงจะถึงครับ
จะทำให้คุณ
คงจะถึงแล้วฮะ อีกสักครู่ครับ
ช่วงเวลา Moment Limited Edition ช่วง
ภารกิจสำเร็จ ครับ เอาละฮะ บิลออกมาเลย บิลออกมาเลย กระเวกได้ยินไหม บิลออกมาเลย โอเค พร้อมแล้ว Space let's go ฮะ แล้วก็ นำบรินำธงมาปักตรงบริเวณ โอเค บิล เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อตำแหน่งอะไรฮะ ที เอส Lab
วีสลินกระป๋องเนี่ยโอเลย อร่อย แถมมีส่วนประกอบจากใยอาหาร
ที เอส Lab
แอลคาร์นิทีน สามอย่าง วีสลิน คุ้มจุใจ ด้วยน้ำหอมชั้นนำระดับโลกที่ดีที่สุดของครีมอาบน้ำ Lux Soft Touch เพื่อผิวนุ่ม และหอม น่าหลงใหล Lux Soft Touch Just for you. มานี่ของใหม่มีเทคนิคสะดวกที่แค่ฉีกม้วน ทิ้งเลย อืมง่ายจัง
อืม นั่นพอตาถูกคนทอง
This buckle and flagpole is a,
ธิดาของเทพรา
a sign of
มาประจำว่า
is the finish of mission or mission T S Lab one Karawek. โอเค โอเคครับ เรียบร้อยฮะ ภารกิจสำเร็จแล้วครับ ที่เหลือก็นำบิล เอาละครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Space Center แล้วก็เคลียร์ยานครับ ไปที่ Tracking Station เพื่อเคลียร์ยานออกครับ
คุณตาเป็นคนทำร้ายคุณอาไกรสอน แต่เราก็ไม่สามารถเอาผิดคุณตาได้เลยใช่ไหม
ก็ใช่นะสิคะ ถ้าขืนเราป่าวประกาศ
ทำการ terminate ชิ้นส่วนยานที่
คนที่กลัว อาไกรสอน
ออกทั้งหมดก่อนครับ
นะคะ
ชิ้นส่วนทั้งหมดก่อน
ชมพู แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
โอ้โห ตรงใกล้ๆแผ่นดินฝั่งแผ่นดินเลยสีเขียวเลยครับ โอ้โห ถือว่าทำสำเร็จนะฮะ ภารกิจวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ